สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องผักไทยในอิงแลนด์จะเอา บ้านผักพลาสติกนะคะที่เราซื้อมาใช้ดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ บ้านผักชนิดนี้นะคะเป็นเป็นโครงเหล็กนะคะ แล้วก็เขามีมาทั้งชุดเลยนะคะ มีชั้นวางแล้วก็พลาสติกสีเขียวๆและเป็นประตูแล้วมีซิปให้รูดนะคะ เข้าออก ตอนกลางวันพออากาศร้อนเราก็เปิดประตูทิ้งไว้นะคะ กลางคืนเราก็ ปิดประตูนะคะ รูดซิป ง่ายๆใช้ดีมากๆเลยนะคะ วิธีเพาะกล้าของเรานะคะ เราจะเอานำกล้าจาก ที่เพาะในบ้านเอาออกมาใน ในห้องผักชนิดนี้นะคะ เพื่อให้กล้าผักแข็งแรงไวๆนะคะ เพราะว่าหากเพาะในบ้าน ไม่ใช่แสงธรรมชาติ แล้วก็ อากาศก็ไม่ใช่อากาศถ่ายเทธรรมชาติต้นกล้าไม่แข็งแรงนะคะ ยิ่งเอาออกมาไวนะคะ และคลุมเอาไว้ข้างนอก กล้าจะได้แข็งแรงไวค่ะ วิธีเพาะกล้าของเรานะคะ เราจะเพาะหลายๆรุ่นนะคะ เพราะว่า กันมันตายค่ะ เห็นไหมคะ บางต้นก็รู้สึกว่าจะเหี่ยว นั่นคือเม็ดไม่แข็งแรงนะคะ ตายบ้าง รอดบ้าง ถ้าเราเพาะหลายๆรุ่นนะคะ หากรุ่นนี้ขึ้นไม่ดีหรือว่าตายเยอะก็ยังมีรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าปีหนึ่งครั้งเดียว เพาะกล้านี่ลำบากมากมากเลยนะคะ อยู่ในต่างประเทศเมืองหนาว เห็นไหมคะ มีแสงแดดนะคะ ตอนที่เราถ่ายวิดีโอนี่ประมาณบ่ายสามโมงนะคะเพื่อนๆ แสงแดดแล้วก็ความอุ่นความร้อนพอเพียงกล้าของเราก็จะโตไวนะคะ ยี่สิบกว่าองศานะคะ ก็คือร้อนนะคะสำหรับ ประเทศเมืองหนาว ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมวิดีโอคลิปของเราจนจบ นี่นะนะคะไซส์ขนาดของ ห้องผักที่เราพูดถึงนะคะ